คนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาจะโฟกัสอะไรอ่ะชอบไปโฟกัสที่ผลลัพธ์แล้วพอไม่ได้อ่ะเราทำเท่านี้แล้วเราคิดว่าเราอ่ะแม่งทำเยอะเว้ยเพราะเราไปวัดกับใครรู้ไหมไปวัดกับคนในบ้านอ่ะไปวัดกับคนข้างบ้านเว้ยแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยกูแม่งทำเยอะแล้วทำไมผมถึงบอกว่าไปดูคนระดับโลกคุณจะได้มีมาตรฐานที่ถูกต้องมีความเชื่อที่ถูกต้อง X มันเท่ากับ Y อยู่แล้วอะเหมือนการการเทรดอะคุณเชื่อไหมว่าจากพอร์ตหมื่นอันนี้พอร์ตล้านคุณเชื่อไหม บางคนไม่เชื่อไงบางคนไม่ได้มองห้าปีไงครับบางคนมองว่าพรุ่งนี้ต้องได้แล้วอะสัปดาห์หน้ากูต้องรวยแล้วอะไม่ใช่โหเรายิ่งเอาตัวเองไปเทียบคนอื่นนะเหมือนวันนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวทุกคนมกราเนี่ยไปวิ่งกับผมนะแล้วทุกคนต้องวิ่งตามผมไม่ทันนะ ร้อยเมตรเอาให้ถึงเหอะแตกหมดอะจริงไหมชั่วโมงบินมันไม่เท่ากัน นะครับวันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจภาพนี้คุณต้องเชื่ออีกสามปีอีกห้าปีถ้าคุณเชื่อผลลัพธ์อีกสามปีอีกห้าปีนะ ผมบอกเลยคุณจะชิลๆมากคุณจะไม่เครียดคุณจะไม่กดดันเลยคุณจะไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณจะรวยหรือไม่รวยมีแต่คนหาว่าผมบ้าบางคนเขาทำอย่างเดียวเขายังสำเร็จยากเลยอ่ะดูผมดิแค่กีฬาอย่างเดียวก็เดือดแล้วผมบอกเลยเมื่อวานเนี่ยถามไอ้น้องทิวเมื่อวานไปดูพี่ซ้อมเป็นไงในคลิปที่มามาตัดลงให้ดูในเพจอะ
แค่เสี้ยวเดียวอะ
ไปเห็นการซ้อมเป็นไง
น่ากลัวมาก
จริงๆอยากให้ไปดูเดี๋ยววันไหนไลฟ์สดเลยดีกว่าคือวันเนี้ยผมอยากให้ทุกคนอะอยากสำเร็จใช่ป่ะคุณไปดูคนระดับโลกไปดู Netflix ไปดูจอร์แดนนะไปดูโรนัลโดนะไปดูอาร์โนล ชวาร์เซเนเกอร์นะหรือไปดูใครก็ได้เพราะอะไรวะบางทีอ่ะคุณทำเท่าเนี้ยแล้วคุณหวังจะได้ผลลัพธ์เท่านี้นึกออกไหมดูลิซ่าก็ได้คุณไปดูระดับโลกเขาทำแบบไหนคนส่วนใหญ่ทำแค่เนี้ยแล้วหวังผลลัพธ์แบบเนี้ยคุณทำแค่เนี้ยแต่คุณหวังผลลัพธ์เท่าผมอะแล้วพอคุณไม่ได้คุณก็น้อยอ่ะคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบผมอะอยากสำเร็จทุกวงการแบบผมอะคุณมาอยู่กับผมมาสามวันแล้วคุณจะรู้ว่าทุกนาทีผมอะในแต่ละวันผมทำอะไรบ้าง
โค้ชมาเป็นแบบนี้ได้เพราะการเทรดหรือว่าโค้ชสำเร็จด้วยการเทรดเพราะโค้ชเป็นแบบนี้มันเริ่มมาจากแบบไหน
ตอนแรกชีวิตผมก็ขึ้นขึ้นลงลงอะครับด้วยความที่ผมเป็นคนขยันแต่พอเราสำเร็จระดับหนึ่งก็ลงอีกแล้วพอสำเร็จขึ้นไประดับหนึ่งก็ลงอีกแล้วแต่วันที่ผมต้องการสำเร็จจริงๆอะผมก็เลยแบบเอาวะตัดสินใจละอ่านหนังสือผมอ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่มอะครับโดยการโฟกัสนะผมอ่านหนังสือเล่มนี้แหละคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะโฟกัสอะไรอะชอบไปโฟกัสที่ผลลัพธ์แล้วพอไม่ได้อะจำได้ไหมเราทำเท่านี้ แล้วเราคิดว่าเราอะแม่งทำเยอะเว้ยเพราะเราไปวัดแต่ใครรู้ไหมไปวัดกับคนในบ้านอะไปวัดกับคนข้างบ้านเว้ยใช่ป่ะแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยกูแม่งทำเยอะแล้วใช่ป่ะทำไมผมถึงบอกว่าไปดูคนระดับโลกคุณจะได้มีมาตรฐานที่ถูกต้องมีความเชื่อที่ถูกต้อง X มันเท่ากับ Y อยู่แล้วอะใช่ไหมแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำไมครับไม่ได้รู้เลยว่าโลกภายนอกเนี่ยที่เขาสำเร็จกันเขาทำยังไงก็เลยคาดหวังที่ผลลัพธ์สุดท้ายหน่อยสุดท้ายก็ทำไมครับชีวิตก็หยุดทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดไงเออแต่หนังสือเล่มนี้มันบอกว่าอะไรไหมการเล็งเป้าที่ดีกว่า outcome อะคือ process คืออะไรวะ process อ่านเราไม่เข้าใจเคยไหมซื้อหนังสือมาเนี่ยห้าเล่มสิบเล่มอ่ะก็ตั้งอยู่งั้นไม่อ่านนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะสมองเรามันต่อต้านมันคือสิ่งที่มันเยอะเกินไป ทำไมรู้ไหมอ่านวันละสิบหน้าก่อน พออ่านวันละสิบหน้าปั๊บแป๊บเดียวประมาณเดือนหนึ่งจบละหนึ่งเล่มทุกวันนะวันละสิบหน้านะสามสิบวันคือสามร้อยหน้าหนังสือเล่มบางๆเนี่ยอ่านจบแล้วหนังสือผมเนี่ยถ้าอ่านวันละสิบหน้าเนี่ยจบแน่นอนพอเราอ่านจบหนึ่งเล่มปั๊บเราได้ความภาคภูมิใจมันคือความสำเร็จเล็กๆอ่ะมันกระตุ้นให้เราไปอ่านเล่มต่อไปใช่ไหมทีนี้เราก็เพิ่มจากสิบมาเป็นยี่สิบจากยี่สิบไปเป็นสามสิบจากสามสิบทุกวันนี้ผมอ่านห้าสิบหน้าต่อวันเท่ากับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมจะอ่านจบหนึ่งเล่มเฉลี่ยนะเดือนหนึ่งผมจบสี่เล่มปีหนึ่งเนี่ยผมจะจบสี่สิบแปดเล่มเชื่อไหมว่าแค่อ่านหนังสือผมเอาหลักการเนี่ยไปใช้กับทุกอย่างเลยฟิตเนสสมัยก่อนโฟกัสที่ผลลัพธ์ใช่ไหมเล่นกล้ามท้องแม่งไม่ขึ้นไม่คือไม่ขึ้นก็เลิกละตัดผลลัพธ์ออกเลย process ทำทุกวันวิดพื้นวันละร้อยวิดพื้นวันละร้อยอยู่ๆทุกอย่างเปลี่ยนโดยที่เราไม่ได้คาดหวังที่ผลลัพธ์แล้วผมก็เอามาใช้กับธุรกิจเอามาใช้กับการวิ่งโอ้โหปรากฏว่าแม่งของจริงว่ะเนี่ยแหละเราต้องโฟกัสที่ process ครับดีที่สุดคือ identity นะครับอันนี้คือระดับตัวตนแล้วคุณเป็นมันไปแล้วอะแต่ความเชื่อต้องถูกต้องนะคุณอยากเป็นนักกีฬาคุณไปดูโรนัลโดอะเขามีวินัยแบบไหนอะเขากินแบบไหนเขาซ้อมแบบไหนเขามีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคุณก๊อปปี้เขายังไงคุณได้แบบเขาเห็นด้วยไหมคุณอยากเป็นนักธุรกิจอ่ะคุณไปดูดรแสงสุขสิคุณไปดูคุณตันดิเขาคิดยังไงเขาทำอะไรวันๆคุณอยากเป็นนักลงทุนคุณอยากเป็นนักเทรดคุณไปดูคุณหาโมเดลอ่ะแล้วคุณก๊อปปี้เขาอ่ะคุณ up มาตรฐานตัวเองให้เท่าเขายังไงผลลัพธ์คุณไม่ได้ด้อยกว่าเขาแน่นอนเอาจริงๆนะครับเราจะทำสถิติได้มากกว่าคุณร่างเดิมไม่ได้หรอกคุณจะไปดาวดวงใหม่อ่ะคุณไปด้วยร่างเดิมไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนร่างใหม่คุณต้อง transformation ตัวเองไม่ใช่แค่ change นะ transformation จนคนจำคุณไม่ได้อ่ะเฮ้ยไปทำอะไรมาวะทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้วะผมชอบคำหนึ่งของอาโนมากอาโนบอกว่าอะไรไหมคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปมองภาพมันใหญ่แล้วคุณก็มานอยไงเขาบอกว่าอะไรไหมครับอาโนบอกว่าให้คุณอะ zoom in เข้าไปคุณอย่าไปมองแบบระดับที่มันใหญ่เป็นแบบระดับโลกเกินไปให้คุณอะซูมมาที่ระดับประเทศก่อนแล้วก็ซูมมาระดับจังหวัดอันนี้คือระดับโลกระดับโลกก็จะมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสิบเหมือนกันใช่ไหมระดับประเทศระดับจังหวัดระดับเขตระดับหมู่บ้านระดับบ้านคุณคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอยากจะเป็นนักลงทุนคุณอยากจะประสบความสำเร็จที่มันแบบภาพใหญ่มากอะคำถามคือคุณสามารถทำให้รอบตัวคุณอะดีขึ้นได้ยังอะจริงๆสัญญาณที่จะบอกว่าคุณใกล้เริ่มต้นของความสำเร็จคืออะไรไหมคนในครอบครัวคุณอะถามว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาวะเล่าให้ฟังหน่อยดิไม่เปลี่ยนไปขนาดนี้วะอะจริงไหมพอคุณเป็นที่สุดของคนในบ้านแล้วอะกินดีนอนดีอ่านหนังสือเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นไงครับเดี๋ยวคนในหมู่บ้านคุณอะทำไมครับจะเริ่มมองคุณละใช่ป่ะเฮ้ยไปทำอะไรมาวะมึงเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะโหมึงไปไกลมากแล้วตอนเนี้ยใช่ไหมพอเราทำเรื่องเล็กๆสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระตุ้นให้เราทำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น